สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับมุกนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ What is in my school bag นั่นเองค่ะ เย้ จริงๆอาจจะทำตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่แบบเปิดเทอมแรกๆเลยนะคะ แต่แบบยังไม่มีโอกาสได้มาทำสักทีนะคะ จนตอนนี้ก็ เปิดจนจะสอบมิดเทอมแล้วนะคะ ก็ค่อยได้มาทำนะคะ นี่คือกระเป๋ามุกนะคะทุกคนซึ่งแบบมันตุงมากนะคะ เออก็โอเคค่ะ นี่ก็คือกระเป๋านะคะ แล้วก็ข้างนอกกระเป๋าก็จะมีนี่พวงกุญแจตัวนี้นะคะเพิ่งติดพวงกุญแจให้น้องนะคะ เพราะว่าเออเพิ่งแกะพัสดุมานะคะแล้วก็แบบเอามาติดคือมันเนี่ยมันน่ารักมาก วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาเปิดให้ดูกันนะคะ มาเริ่มดูข้างๆกันก่อน ข้างๆก็คือกระเป๋าอีกกระเป๋าข้างๆอันนึงนะคะ จะพกน้ำอีกอันนึงก็จะพกเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ นี่มาดูช่องเล็กกันก่อนนะคะ พวกแบบพวกแมสนะคะ พวกแมสที่แบบเอาไปเผื่อไว้เผื่อแบบ เผื่อแบบลืมเอาแมสไปนะคะ แล้วก็จะเป็นนี่ตัวนี้ก็คือพัดลมนะทุกคน เพราะว่าตอนที่มุกไปนั่งรอรถตู้คือร้อนมาก คือประเทศไทยแบบเป็นอากาศที่ร้อนมากทุกคน เราก็ต้องพกพัดลมอย่างเงี้ยไปนะคะ เพื่อที่จะแบบไม่ให้ร้อนจนแบบตับแตกตายนะคะ ช่องกลางค่ะ ก็จะมีแมสเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นแมสลายสกอตสีฟ้าน่ารักกรุบกริบมากทุกคน แล้วก็จะพกชิชชู่ นี่คือชิชชู่นะคะ ให้เพื่อนยืมจะว่ากันก็ได้เพราะว่ามุกไม่ค่อยได้ใช้ชิชชู่อะ ส่วนมากเพื่อนจะยืมนะคะ แต่ก็ใช้บ้างเป็นบางครั้งบางครานะคะ พกไปดีกว่านะคะ ทุกคน ใหญ่ที่สุด นี่ โอ้ยบอกเลยว่ามันหนักมากจริงๆทุกคนคือแบบ เอือที่มุกพกไปนะคะ จะมีเป็นนี่ ตัวนี้เป็นแฟ้มนะคะ เป็นแฟ้มเก็บพวกงานต่างๆ นานานะคะ จะเก็บไว้ในแฟ้มนี้ เพราะว่าแบบว่าคือเอกสารเยอะมาก คือนี่ คือมันเยอะจริงๆอะทุกคน คงแบบเอกสารเต็มกระเป๋ากระดาษเต็มกระเป๋าเลยนะทุกคน ต้องพกแฟ้มไว้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะที่พกก็จะเป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ ตัวนี้ก็คือคุณครูจะให้ทำงานนะคะ คือชอบให้ใช้กระดาษทำงานนะคะ ไปก็เป็นสมุดตัวนี้นะคะ ก็คือจริงๆไม่ได้พกสมุดไปไหนมาไหนนะ แต่ว่าอันนี้เป็นการบ้านนะคะ ก็เลย พกมาด้วย ต่อไปนี่ อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋า iPad นะทุกคน ที่มุกแกะพัสดุไปในครั้งที่แล้วอ่ะ มุกก็เอามาใช้เลยนะคะ เพราะว่าเออปกติอ่ะมุกพก iPad ไปโรงเรียนอยู่แล้วนะคะ มันต้องเอาไปแบบว่า search หาพวกข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะนี่นี่โป๊ะ นี่นะคะจะเป็นปากกาเมจิกแล้วก็พวกสติกเกอร์ต่างๆนะคะ จริงๆสองตัวเนี้ยบางครั้งมุกก็เก็บไว้โรงเรียนนะ มุกไม่ได้เก็บใส่กระเป๋าบ่อยขนาดนั้น บางครั้งก็เก็บไว้ในล็อกเกอร์นะคะ เพราะว่ามันหนักเกินไปนะ ก็คือจะเป็นสีเมจิกนะคะ ประมาณอันนี้ประมาณ สามสิบหก สีนะ แล้วก็จะเป็นพวกสติกเกอร์นะคะ เป็นพวกแบบเทปพวกสติกเกอร์เอาไว้แบบเป็น Post-it อะไรเงี้ย เอาไว้ตกแต่งเลคเชอร์ตอนเรียนนะคะ ตอนที่ครูให้จดว่าเดี๋ยวใช้เป็นประจำทุกวัน คือเราซุ่มซ่ามเกินไปแล้ว คือจะเป็นปากกาดินสอที่มุกใช้ทุกวันนะนะทุกคน คือถ้าลืมก็แบบ วันนั้นก็คือต้องยืมเพื่อนทั้งวันนะคะ นี่ร่มค่ะทุกคนคือช่วงนี้อ่ะฝนตกว่าเมื่อวานอ่ะเพิ่งตกเองนะทุกคน ก็เออมีประโยชน์นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าช้อนส้อมนะคะ ที่ราคาแบบแพงมากทุกคนคือแพงจริงๆอะราคาช้อนส้อมอะแพงมากทุกคนคือมุกหาซื้อไม่ได้นะ มันก็มีหลายที่ขายแหละ แต่ว่ามุกไปซื้อที่มินิโซนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช้อนส้อมนะคะ ที่มุกพกไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเออเขาให้พกไปโรงเรียนนะเนาะนี่นี่นะคะ แล้วก็จะพกซันไลไปด้วยนะคะ นี่กระเป๋าก็คือจะมีกระจกเอาไว้ส่องนะคะ ว่าโอ้หน้าเราแบบมีอะไรติดหรือเปล่าตอนกินเสร็จอะไรประมาณนี้ต้องพกไปนะใครที่แบบไม่พกไม่ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเราต้องระวังตัวนะคะ เพราะว่าคือโควิดก็ยังระบาดอยู่นะคะ ก็ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็คือไม่อยากพกอะไรไปโรงเรียนเยอะ เพราะมันหนักทุกคนคือแบบพกแค่แบบแฟ้ม iPad แล้วก็กระเป๋าดินสอแค่นี้ก็คือไปโรงเรียนได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มุกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ไข่มุกกันด้วยนะคะ อย่าทิ้งไลค์กันนะคะทุกคน บ๊ายบาย